เอ๋เป็นคนสวย พี่น้องผู้หญิงบ้านนี้ สวยกันทุกคน พี่สาวของเอ๋ทุกคนทำงานเป็นนักร้องอยู่ในไนท์คลับที่กรุงเทพ พวกเธอส่งเงินกลับมาให้พ่อแม่ใช้จ่ายในบ้าน ความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ ถือว่ามีความสะดวกสบาย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอทำงานอะไร เพราะบ้านนี้ส่งเสียลูกหลานให้เรียน พ่อแม่ไม่ลำบาก เงินทองไม่ขัดสน ใครๆ ก็อยากมีลูกสาวแบบนี้เหมือนกันทั้งนั้น จนกระทั่งเอมีอายุครบ สิบแปด เรียนจบม หก ก็ลงมาทำงานกับพี่สาวในกรุงเทพ ทางที่เหมือนถูกปูไว้แล้ว ไม่ต้องเดินหลงทาง เอ๋ทำงานเป็นนักร้องในไนท์คลับ เหมือนกับพี่สาว บ้านนี้เสียงดีกันทั้งบ้าน เอ๋ก็ไม่ต่าง ความสวย เสียงดี พรสวรรค์ที่ติดตัวมา ทำให้โอกาสดีๆเข้ามาหาเอเร็วกว่าใคร ไม่มีอะไรให้กลัว ไม่มีอะไรให้ลังเล บ้านหลังนี้ เลือกทางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ไฟนีออนสีจัดจ้า ส่องลงบนเวที ไฟสลัวในห้อง เต็มไปด้วยควันบุหรี่ และกลิ่นน้ำหอมหวานอมเปรี้ยว เสียงเพลง ที่ดังคลอเป็นจังหวะหนักแน่น ทว่าภายในความวุ่นวายนี้ มีความเงียบสงัดในใจบางอย่าง ดวงตาเฝ้าสังเกตผู้คนรอบข้าง ทั้งที่ยิ้ม ทั้งที่แสร้งสนุกสนาน เสียงหัวเราะ และเสียงคุยคลักคลุ้ง เสียงก้าวเดินที่สั่นไหว ในจังหวะช้าๆ เหมือนเป็นการเดินบนเส้นทาง ที่ไม่มีวันหวนกลับ ความสดใสของเวที กลับเป็นภาพเงา ที่ทอดยาวไปในความมืด รอยยิ้มที่แสดงออกมาบนใบหน้า เป็นเพียงหน้ากากที่ปิดบังความหวาดหวั่น และความฝันที่ลึกซึ้ง หลังจากเอร้องเพลงไม่นาน ก็มีเสี่ยหนุ่มมาชอบ ส่งเสียเลี้ยงดู ซื้อบ้านให้อยู่ เป็นทาวน์เฮาส์ตกแต่งอย่างสวยงาม เอมีรถขับ สภาพความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เอขับรถกลับมาบ้าน สมัยนั้น คนทั้งหมู่บ้านไม่มีใครมีรถเก๋งป้ายแดง และคันหรูแบบนี้ พ่อแม่ต่างดีใจ เอ๊ะ ให้เงินพ่อแม่ทำบ้านใหม่ ซื้อที่นาเพิ่ม เอ๋ไม่ใช่คนพูดเยอะ ไม่ได้หยิ่ง เธอแค่เป็นคนนิ่งๆ คนในหมู่บ้านต่างอิจฉา ความเงียบของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ โดยที่ไม่ต้องประกาศ แสงไฟจากไฟหน้ารถ สะท้อนบนถนน ที่มีฝุ่นโปรยปลายในยามค่ำ ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ริมทาง ความเงียบของคืนต่างจังหวัดยังคงสงบ เสียงรถค่อยๆหายไป ในความมืด ความสวยของเอไม่ได้หยุดอยู่ที่ผู้ชายเพียงคนเดียว เธอสับรางได้แนบเนียน ไม่มีรถไฟชนกัน และนั่นคือช่วงที่ชีวิตพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุด หาเงินจากผู้ชายเหล่านั้นได้เป็นกอบเป็นกำ เดือนหนึ่งได้ไม่น้อย ส่งกลับบ้านก็ส่วนหนึ่ง เก็บไว้ใช้เองอีกส่วน เหลือเฟือจนแทบไม่ต้องคิด แต่พอชีวิตเริ่มสบายเกินไป ความเหงาก็เริ่มแทรกซึม กลางแสงไฟ กลางเสียงเพลง กลางโต๊ะอาหารหรูที่นั่งอยู่คนเดียว มีเงินใช้ไม่เคยขาดมือ แต่ความรักไม่เคยได้รับจากใครเลย คนที่เข้ามาในชีวิต ไม่มีใครหวังจะอยู่ยาว ไม่มีใครต้องการฟังเธอจริงๆ มีแต่ต้องการให้เธอเป็นที่พัก เป็นศาลาคลายทุกข์ในค่ำคืนที่เหนื่อยล้า แต่พอเช้า ทุกคนก็ไป ไม่เคยมีใครอยู่ต่อ ห้องหรู กลายเป็นห้องเปล่า เสื้อผ้าราคาแพง ก็ไม่ช่วยอะไร เสียงหัวเราะที่เคยอยู่ตรงนั้น ก็เงียบหาย เหลือไว้แต่ความว่างเปล่าที่กลืนกินทั้งคืน เอเริ่มคบเพื่อน เริ่มออกเที่ยว เริ่มเข้าบ่อนในไทยแบบเบาๆ หนักเข้าก็ไปเข้าบ่อนต่างประเทศ ไม่ต้องกังวลเรื่องสับราง เธอยังไหว แม้จะอายุเข้าเลขสาม ยังสวยและดูดีอยู่เสมอ เสียบางคนเมียจับได้ ก็เลิกลาแยกทางไป แต่ยังมอบเงินก้อนใหญ่ไว้ให้เธอ เอกแกล้งบีบน้ำตา แต่ในใจกลับโล่ง เปิดทางให้คนใหม่เข้ามา ผู้ชายในสต็อกไม่ต่ำกว่าห้าคน เงินถูกผลาญไปกับการพนันและเที่ยว แต่เงินก็กลับมาแบบง่ายๆ แค่ดีดนิ้ว เหมือนชาตินี้คงไม่มีวันหมด บางคืนเสียงเพลงดับลง ไฟนีออนในห้องเงียบเหงา แสงไฟสลัวตกกระทบบนโต๊ะเครื่องแก้ว ที่เต็มไปด้วยขวดเปล่า เสียงส้นสูงเดินผ่านพื้นหินอ่อน ก้องกังวานในความเงียบ ท่ามกลางความสดใส ของวงสังสรรค์ ซ่อนความว่างเปล่าลึกลงไปในใจ เงียบกว่าค่ำคืนที่ไม่มีผู้คน บรรยากาศและความเหนื่อยล้า ก็กินร่างกายที่ดูสวยงาม เสียงหัวเราะ และแก้วเครื่องดื่มกระทบกัน ก็ยังคลุมด้วยความเงียบงัน ที่ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครเข้าใจ หัวใจเอ๊ะ ไม่ได้ตายด้าน ความรู้สึกก็มีเหมือนกัน ความอ่อนล้าจากความสัมพันธ์ฉาบฉวย ทำให้เริ่มอยากมีใครสักคน ไม่ใช่แค่คนที่ให้เงิน แต่อยากมีใครที่อยู่ข้างๆ วี เป็นเด็กเสิร์ฟในไนท์คลับ อายุน้อยกว่าเออยู่หลายปี มองมาก็เห็นแววตาที่ซื่อตรง พูดน้อย ยิ้มบางๆ ไม่ประจบ แต่ก็ไม่หนีหายไปไหน รักเกิดขึ้นง่ายกว่าที่คิด ไม่มีพิธี ไม่มีคำขอ แค่ความอุ่นที่พอพิงได้ อยู่ด้วยกันเหมือนคู่รัก แต่เอตกลงกับวีไว้ว่า ถ้าเสี่ยคนไหนมาที่บ้าน ให้บอกว่าเป็นน้องชาย วีไม่มีเสียงปฏิเสธ ไม่มีคำถามซ้ำ เขารับปาก แม้ข้างในจะเจ็บ เขาก็รู้ว่าไม่ได้อยู่ในที่ของตัวเอง แต่ก็ไม่ไปเพราะลึกๆ ก็หวังว่าสักวันจะได้ยืนอยู่ตรงนั้น ในที่ที่ใครๆรู้ว่าเขาคือใคร เธอไม่เคยพูดขอโทษ แต่ก็เลี้ยงดูอย่างดีเป๊ะทุกอย่าง ซื้อเสื้อผ้าซื้อโทรศัพท์ มีเงินให้ใช้มีบ้านให้อยู่ ทุกอย่าง ยกเว้นสถานะ เขาไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกโกหกใครต่อใคร แค่หวังว่าสักวันจะกล้าบอกโลกว่าเขาคือคนสำคัญ เอก็รู้ว่าแบบนี้ไม่แฟร์ แต่ก็ยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป เพราะไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง และพอลึกๆก็กลัวว่า ถ้าไม่มีทางนี้ให้เธอเดิน เขาอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้ อย่าตัดสินใคร เพียงแค่มองแววตาว่าเขาเป็นคนซื่อๆ และจะรู้ถึงจิตใจ วี หนุ่มน้อยที่แอมอบใจให้ แต่ไม่ได้มอบสถานะให้ เขาก็ไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว วันหนึ่งเอแอบจับได้ว่า เขาแอบพาผู้หญิงเข้ามาถึงบ้านของเธอ รุ่นราวคราวเดียวกับเขาเอง วันนั้นเอไม่อยู่บ้าน ออกไปทำธุระ แต่กลับมาก่อนเวลาที่คิดไว้ บ้านเงียบกริบ จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง แสงไฟสลัว ปล่อยเงายาวทอดตัวบนพื้น ความเย็นจากหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ คล้ายจะสัดเข้าอก เอ๊ะ ยื่นคำขาดจะเลือกใคร วีไม่ตอบใดๆ แต่หอบเสื้อผ้า ขึ้นรถไปกับผู้หญิงคนนั้น ความรู้สึกหมดหวังไหลซึมเข้ามา ใจที่เคยแข็งแรง เริ่มร้าวลึกจนแทบแตกสลาย ไม่เพียงแค่นั้น ยังรู้ตัวอีกว่า ท้องกับวี เพราะพลาด น้ำตาแทบไม่ไหล เพราะรู้ว่า ความเจ็บนี้ต้องเก็บไว้เงียบๆ ทนไว้เพียงลำพัง บ้านยังเงียบเหมือนเดิม เสียงนาฬิกา ดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่ร้าวราน โลกที่เคยสดใส ตอนนี้เหมือนไร้แสงไฟนำทาง ความหวังที่เคยมี เริ่มสั่นคลอน และรู้สึกโดดเดี่ยว มากกว่าที่เคยเป็น เอ๋อุ้มท้องกลับบ้าน หลังจากคลอดลูกได้สามเดือน ก็ฝากลูกไว้กับแม่ และกลับมาทำงาน ร้องเพลงเหมือนเดิม ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อายุมากขึ้น เด็กรุ่นใหม่ ดาวดวงใหม่ จรัสแสงกว่าเยอะ เงินที่เคยหาง่าย เหมือนโบกมือก็ร่วงหล่นลงมา ต้องทำงานหนักหลายเท่า ก็ไม่เหมือนเดิม เสียที่เคยเลี้ยงดูก็หายไป ตั้งแต่รู้ว่าเธอท้อง เธอต้องย้ายร้านร้องเพลงไปเรื่อยๆ ค่าตัวถูกลง เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกถึงการแข่งขัน รู้สึกถึงความเปราะบางของชีวิต เสียงเพลงที่เคยดังกึกก้อง ตอนนี้กลายเป็นเสียงที่แผ่วเบา แสงไฟบนเวทีไม่สดใสเท่าแต่ก่อน ความเงียบในใจ เหมือนจะกดทับหัวใจให้แห้งเหือด แม่คอยดูแลลูก ด้วยมือที่เหนื่อยล้า บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้เหลือเพียงเสียงถอนหายใจ ความคิดถึงลูกแทรกซึมทุกคืน ท่ามกลางความโดดเดี่ยว แต่ยังมีไฟบางอย่างในใจ ที่ไม่ยอมดับไปง่ายๆ แม้จะใกล้โรยลาในสายอาชีพ แต่เธอยังพยายามต่อสู้ ก็กุมความหวังเล็กๆไว้แน่น แม้ว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่ายเหมือนเก่า เงินทองที่เคยมี เริ่มหมดลง เหลือแค่บ้านและรถ ที่เป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในตอนนี้ ตอนที่ยังมีแรง เคยคิดว่า พรุ่งนี้ก็หาใหม่ได้ แต่มันไม่มีอะไรแน่นอน ในวันนี้ไม่มีพื้นที่ให้เธอที่ส่องแสงสว่างอีกแล้ว สำหรับเส้นทางที่เธอเดิน เธอเริ่มป่วย และร้ายไปกว่านั้น ร่างกายเริ่มซูบผอมลงเรื่อยๆ ไปหาหมอ ข่าวร้ายกระชากวิญญาณ เธอเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ที่ไม่มีวันหาย เธอต้องขายรถ ขายบ้าน เพื่อเอาเงินมารักษาตัว และตอนปัจจุบันนี้ เธอยังไม่ตาย ยังอยู่ที่บ้านเกิด พ่อแม่ตายหมดแล้ว ลูกสาวเธอโตแล้ว แต่งงานมีครอบครัว มาเยี่ยมเธอบ้าง ไม่บ่อย และทุกวันนี้ เธอต้องอยู่คนเดียว โรคทรงตัว กินยาต่อเนื่อง เธอรับจ้างดำนา เกี่ยวข้าว รับจ้างทุกอย่างที่เขาจ้าง วันไหนหมดแรงก็นอน มีแรงค่อยไป ตอนนี้ เอ ไม่มีเขา ความสวยเหลืออยู่เลย ลืมไปเลยว่าเคยสวย และทุกวันนี้ เอไปรับจ้างเก็บเห็ด ที่โรงเห็ดของเอก ที่ป่วยเป็นโรคไต และเมียหนีไปทำงานที่ไต้หวัน ค่ำคืน ในหมู่บ้านเงียบมาก มีเพียงเสียงจักจั่น และลมหายใจที่เบามาก ของผู้หญิงคนหนึ่งในผ้านวมเก่า ห้องนอนที่เพียงพัดลมเก่าๆหมุนคลอนแคลน เหมือนชีวิตเธอในตอนนี้ แสงจากพระจันทร์เล็ดลอดผ่านรูหลังคา บางคืน ฝนสาดเข้ามาถึงหมอน เพลงในวิทยุเก่าๆ ที่เปิดไว้ตอนบ่าย เสียงคลอเบาๆ เหมือนกล่อมอดีต ไม่มีอะไรอยู่กับคนเราได้นาน แม้แต่ความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความทรงจำ ร่างหนึ่งยังหายใจ ไม่คาดหวัง ไม่ต้านทาน ไม่สวดภาวนา ไม่โกรธใครอีกแล้ว เหลือเพียงดวงตา ที่ลืมมองไปในความมืด เหมือนเฝ้ารอแสงอะไรบางอย่าง ที่ไม่รู้ว่าจะมาไหม ไม่ต้องมีบทสรุป เพราะนี่คือชีวิต จริงๆ สังขารไม่ใช่สิ่งที่หมดไวที่สุดในชีวิต แต่โอกาสทองต่างหาก ที่มักจะมาแบบแว่วแววถ้าไม่ตั้งใจฟังให้ดี มันก็จะผ่านแล้ว ผ่านเลย